สนับสนุนโดยเฮเฟเล่
เอาละครับช่วงที่แล้วทั้งสองทีมนะฮะก็ได้รังสรรค์เมนูนะฮะจากเผือกซาโตอิโมะนะฮะซึ่งว่าเป็นอาหารที่เปรียบเสมือนจิตวิญญาณของชาวจังหวัดยามากาตะเลยก็ว่าได้
ซึ่งในช่วงนี้ค่ะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการทั้งสองท่านนะคะพี่ติ๊กแล้วก็เชฟพมูลที่จะชิมแล้วก็ตัดสินว่าวันนี้เนี่ยจานของใครจะเป็นจานที่ชนะเลิศก่อนอื่นเดี๋ยวให้เรียวตะ present ผลงานของ you หน่อยว่า you ทำผลงานชิ้นนี้เนี่ยจานนี้ชื่อว่าอะไร
จานชื่อ โคโลเกะนอกโลกข้างในนุ่มนิ่ม
ชื่อ
นะฮะ
จานมันยาว
ชื่อมันยาวจัง
นี่นี่ชื่อนะไม่ใช่เล่านิทานนะครับ
คือเกะนอกโลก
ชื่อโกโลเกะบัวลอยครับ
อ๋อ
โคโลเกะบัวลอย
ไอ้นอกโลกข้างในนุ่มนิ่มนี่คือยังไง
ยังไม่บอก
อ๋อยังไม่บอกมันเป็นมันเป็นประมาณนั้นใช่ไหม
ประมาณนั้นประมาณ
เป็นอะไรเป็นขนมเป็นอาหารว่าง
ใช่
อ๋อเพราะว่าเผือก
เผือกไง
เผือกยาม
เผือกยามว่างไงเออ concept เขาอะ
ใช่ไหมตามภายใต้ concept เลย
ใช่มาที่อองตวนดีกว่า
ครับผม
ผลงานของคุณ
เมนูมีชื่อว่ายาเผือก
ยาเผือกไม่ได้ไม่ได้ว่าเฟิร์นใช่ไหม
ไม่ชื่อเมนู
อ่านะฮะเอาแค่เสิร์ฟเลยครับเสิร์ฟให้กรรมการเลยนะครับ
เชิญค่ะ
ตรงที่มันห้ามหก
ห้ามหก
เดี๋ยว
ซุปเย็นด้วย
มั่นใจของตัวเองไหมที่ยกมา อ่าเป็น creamy เป็นครีมซอส
มันเป็นอาหารหรูอาหารแพงใส่ความตั้งใจความทุ่มเทและความรักเข้าไป
ของตน
แต่ทำออกมาดูน่ากินนะเนี่ยตอนนี้
รู้ไหมว่าวัตถุดิบที่เขามาใส่อะพรีเมียมพรีเมียมทั้งนั้นนะไม่ได้ว่าแค่เผือก
ลืม
จะเป็นหนึ่งมุก
ผมบอกแล้วว่าพี่ติ๊กต้องมีสักสักวันน่ะเหมือนผม
ไม่แต่คนสวยทำอะไรก็ไม่น่าไม่ไม่ไม่แปลกอ่ะ
อ๋อถ้าเป็นเฟิร์นทำสิ
เฟิร์นทำก็สวยยังอยู่ในสวยอยู่
เฮ้ยเฮ้ยดี
อร่อยมาก
เฮ้ยไงบอกแล้วไง
มากเลยเหรอ
มันนุ่มนวลเนียนตัวเผือกนี่แบบว่ามันไม่เละมันนุ่มกำลังดีแล้วตัวน้ำซอสที่เขาราดมาเป็น creamy เนี่ยมันหอมทัฟเฟิลหอมแบบเนยเบคอนแบบทุกอย่างแบบว่าไอตัว Parma ham ที่ไปทอดมันจะมีความหอมความเค็มความมัน
ค่ะ
รสออกมากลมกล่อมมาก
แล้วเขาตอกไปอยู่ตรงไหน
ข้าวตอกท็อปปิ้งอยู่ข้างบนตัวจะบอกว่าหอยเชลล์ไม่ใช่เลยเป็นเผือก
เผือกแต่เหมือนหอยเชลล์
ใช่แต่เหมือนหอยเชลล์มากโดยรวมออกมาจานนี้แบบ perfect สุดๆค่ะ
อุ้ยแล้วเชฟขมูลล่ะครับเชฟขมูล
เหมือนกันครับมองแล้วเหมือนกับตอนแรกก็ก็คิดว่าเป็น scallop เป็นอะไรนี่ครับซอสพริกอยู่ตรงไหนครับ
ซอสพริกใส่ในตัวครีมครับใช่ครับ
มิกมันก็ต้องออกเผ็ดๆหน่อยๆเนาะ
ออกมีเผ็ดเล็กๆเป็นอาหารฝรั่งเศสที่แบบว่า mix and match ที่ลงตัวมากค่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
นี่เชฟเชฟเชฟข้อมูลก็บอกอร่อยอร่อยเลยนะมาถึง
แพ้แล้วอ่ะ
ยัง
ยังยังยัง
มาถึงโคโรเกะนอกโลกข้างใน
นอกโลกข้างในนุ่มนิ่มเดี๋ยวจะ
จานต่อไป
ดู แต่อากี้เรียวตะบอกว่าผมชิมแล้วผมก็อืมตกลงมั่นใจไหมครับ
มั่นใจแต่ต้องจินตนาการรู้สึกหิวมากก่อนได้ไหมครับ หิวมากมากจินตนา
จินตนาการนะว่าหิวมากหิวมาก
ดีดี มองหน้ากันคิดไง
เดี๋ยว
ไหวไหม
ได้อยู่
หิวใช่ไหมหิวใช่ไหม
ก็อร่อยอยู่หรอก
เออ
อร่อยอยู่แปลว่า
ไม่อร่อย
อร่อย
สวยอยู่เนี่ยโดนประจำ
คือแต่ละจานมันมีมันมี texture ที่แตกต่างกันไปเขาก็ทอดได้ดีนะคือแล้วเขาก็ต้มแบบตัวเผือกได้ดีถือว่าใช้ได้
เชฟขมูลครับ
แรกผมเข้าใจว่า ซอสกะทิซอสอะไรมันจะมันจะไปด้วยกันไม่ได้แต่พอดี ชิมแล้วตรงเปลือกๆที่เราทอดแป้งกรอบๆเนี่ย พอไปโดนสัมผัสมันก็รู้สึกว่าอร่อยนะครับ แต่มันจะมีความที่ว่ามันหนาจนเกินไปแต่สรุปแล้วก็คืออร่อยเหมือนกันครับผม
ถ้าปั้นลูกเล็กกว่านี้หน่อยจะดีมากซึ่งไม่ใช่ความผิดของเชฟคือความผิดของคนปั้น
ใช่ฮะเพราะเชฟบอกเรียวตะแล้วว่าปั้นเล็กๆหน่อยนะ
แต่เขาบอกว่า
มันจะมีความหลากหลายสนุกดี
ได้ลุ้น <laughs> ได้ลุ้นเลยทีนี้ได้ลุ้นเลย คอมเมนต์
กลมกลืนนะออกมาโอเคนะ
เออได้
รูปลักษณ์รูปลักษณ์รูปลักษณ์ก็ดีด้วย
เอาละครับตอนนี้กรรมการนะฮะจะต้องบอกแล้วว่าใครเป็นผู้ชนะในวันนี้ครับ
และผู้ชนะ ก็คือ อองตวนครับผม
ทีมแบ็ค ทีนี้ต้องให้เขา
ยินดีด้วยกับผู้ชนะนะครับแต่ผู้แพ้ไม่ต้องเสียใจไปเขาก็ยังทำให้มีรสชาติของความเป็นเผือกยังอยู่
เขาก็เก่ง
เขาก็เก่ง
คุณก็เก่งนะ
สุโก้ยนะ
สุโก้ยสุโก้ย
วันนี้ผู้ชนะคืออองตวนนะคะ ขอขอบคุณเรียวตะมากๆเลยนะคะ
เรียวตะ
ฝากผลงานหน่อย
เออติดตามเรียวตะได้ที่ไหนติดตามได้ที่ไหนครับ
พระรามเก้า
พระรามเก้า
ไม่ใช่
พระรามเก้าคืออะไร
อ่าบ้านผม
อ๋อไม่ใช่ถามถึงบ้าน
ติดตามผลงานไม่ใช่ว่าติดตามกลับไปได้ที่ไหนติดตามผลงาน
เรียวตะมอยเจอร์ TikTok ก็ได้อินสตาแกรมก็ได้
มี YouTube Channel ด้วย
YouTube มีกับเรียวตะมอยเจอร์ครับ
เหมือนกันหมด
เรียวตะมอยเจอร์แล้ววันนี้นะคะขอขอบคุณนะฮะน้องเรียวตะโอมิค่ะ
ขอบคุณค่ะเรียวตะแต่อองตวนอยู่กับเรา
ครับผม
อยู่ตรงนี้ก่อนวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ติ๊กกัญญารัตน์และเชฟขมูลค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเอาละครับและผู้ชนะในวันนี้นะฮะเช่นเดิมครับผมมาลุ้นกันว่าในตู้กระชากระชาเนี่ยมีเครื่องใช้ไฟฟ้าของเฮเฟเล่อะไรรออยู่
งั้นเชิญประจำที่เลยค่ะ
ไปเลยมา
อองตวนพร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วได้เวลากาชากาชา โอ้ลุ้นลุ้นลุ้นตู้เย็นเถอะตู้เย็นเถอะ
สีแดงครับผม
มาสีแดงสีของตู้เย็น มา
เป้านี่นะครับคือเตาบาร์บีคิวจากเฮเฟเล่
ปาร์ตี้ได้เลย
เฮ้ยดี
ทำบาร์บีคิวกินที่บ้านแบบชิลๆได้เลยวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผู้สนับสนุนของรางวัลนะฮะและชุดเครื่องครัวคุณภาพจากเฮเฟเล่ไทยแลนด์เฮเฟเล่อุปกรณ์ครบจบทุกเรื่องงานอาคารครับ
และต้องขอขอบคุณนะคะเดตตอผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคอเนกประสงค์ที่ยกระดับมาตรฐานความสะอาดเพื่อปกป้องคนที่คุณรักและครัวของกาชากาชาท้าอร่อยเพราะว่าสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
เออฮะเออแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยอองตวนตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับผม
เอ่อก็ <laughs> เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีละครนะครับก็กำลังจะเปิดกล้องนะครับรอติดตามได้แล้วก็ช่วงนี้จะเน้นทำรายการออนไลน์เป็นหลักเลยก็ติดตามได้นะครับใน YouTube
ขอบคุณอองตวนจ้า
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ
ผมอ่ะสัปดาห์หน้านะฮะตู้กระชากระชาของเรามีวัตถุดิบนะฮะรอผู้เข้าแข่งขันที่จะมาร่วมรายการอยู่นะครับติดตามรายการได้นะฮะทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ นะฮะเวลาดีๆเหมาะกับมื้ออาหารแบบนี้ในรายการ
กาชากาชาท้าอร่อย
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณชื่นชอบความเป็นญี่ปุ่นและเป็นนักช็อปตัวจริงมาพบกับเราที่นี่กับ Shop Channel สดสินค้าคุณภาพดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มินาซังคอนนิจิวะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
ในช่วงเวลาดีๆแบบนี้พบกับพวกเราจาก
Shop Channel ตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใครที่ Shop Channel
พี่เบลคะเมื่อวานแบมมีโอกาสไปทานสุกี้ชื่อดังมาราคาไม่แพงเลยแต่รสชาติเนี่ยพรีเมียมเหมือนสุกี้หลักพันเลยค่ะ
อะไรยังไงนะคะสรุปแพงหรือไม่แพงน้องแบมพี่งงไปหมดแล้วอ่ะ
พี่เบลราคาเดี๋ยวไม่แพงเลยแต่รสชาติหลักพันเพราะเขาใช้ซอสยามาโมริสุกี้ เติมปุ๊บเหมือนได้ทานสุกี้พรีเมียมเพียงแค่ใส่ลงไปในน้ำซุปเท่านั้นค่ะ
ร้านเขาเลือกใช้ของดีวัตถุดิบระดับพรีเมียมเลยนะคะน้องแบม
ใช่เลยค่ะพี่เบลเติมความอร่อยสไตล์ญี่ปุ่นง่ายๆด้วยซอสยามาโมริลงตัวทุกรสชาติอร่อยจบในขวดเดียว
สุโกย
ไม่เพียงแค่นั้นนะคะพี่เบลสามารถทำอย่างอื่นได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปเข้มข้นทานคู่กับซารุโซบะ ซอสเทริยากิใช้ราดกับปลาแซลมอนเทริยากิละมุนลิ้น หรือจะเป็นน้ำสลัดมะเขือเทศ mix herb ปรุงกับฮิยาชิจุกะบะหมี่เย็นทรงเครื่องแสนอร่อย
โอ้โห น้องแบมไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเนี่ยคะก็เหมือนกับพกภัตตาหารอาหารญี่ปุ่นเนี่ยไปกับเราด้วยทุกที่เลยละสิคะ
ใช่เลยค่ะพี่เบลยิ่งอยู่บ้านด้วยแล้วนะคะซอสยามาโมริทำง่ายต้นตำรับความอร่อยของซอสปรุงรสและซอสถั่วเหลืองทำรับประทานเองง่ายๆได้ที่บ้านเลยค่ะซอสยามาโมริเซ็ตสุดคุ้มเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทรหัสสินค้าหนึ่ง สอง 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 แปด แปดส่งฟรีถึงหน้าบ้านสั่งซื้อทันที ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เก้า เก้าหรือ add ไลน์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อมรินทร์ทีวี